สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube ช่างต้อมโรเจอร์ รับประกอบตกแต่งจัดทรงชาลีตามงบตามแบบนะครับร้านอยู่อมตะนครชลบุรีนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปรีวิวชาลีจัดทรงย่นญี่ปุ่น คันนี้นะครับแล้วก็จะชี้แจงรายละเอียดของตัวรถ ต่างๆเลยนะครับว่าทำอะไรไปบ้างจัดทรงยังไงบ้าง ทำสเต็ปไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ เขาเรียกว่าถ่ายแบบเรียวเลยนะครับจะไม่มีการตัดต่อนะครับเนาะ ในส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับงานจัดทรงชาลีนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นก็ แวะเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ สอบถามได้นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีให้บริการครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะฮะงานเบิกจ่ายอะไรต่างๆงานเก่างานใหม่งานแท้หรืองานสร้างต่างๆเรามี หมดนะครับเพียงทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้ นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กัน โอเคครับในส่วนของคันนี้นะครับลูกค้าส่งรถเข้ามาทำนะครับ ก็ถ้าท่านได้ติดตามมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าคันนี้มาทรงเดิมนะครับเป็นไฟล่างเดิม นะครับลูกค้าเอามาเซตใหม่หมดเลยนะครับผมก็ ทำใหม่หมดเลยนะครับเบิกยันเครื่องใหม่นะครับเนาะ นะครับในส่วนของคันนี้ก็คือทำเอกสารเสียสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ ชำระ สามิตแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดหน้ากัน นะครับชุดหน้าคันนี้ครับก็คือเราทำเป็น สเต็ปล้อหน้าดิดนะครับจับด้วยจาน155มิล นะครับ แล้วก็บังโคลนงานเด็กนะครับ ก็คือเราใช้งานอะไรเกรดเลยครับแล้วก็ยางมิชลิน S1 นะครับ ล้อหน้าก็เป็นกระทะกว้าง 4.7 นะครับเนาะ นะฮะดูฝั่งนี้ ก็ จบๆเลยนะครับก็คือใส่ปันไม้สายไม้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ชุดโลโก้คองาน CNC ครับเป็นของ Honda นะครับ คันนี้ใส่แต่ให้ด้วยนะครับเนาะแล้วเราก็มาดูส่วนไฟหน้าเลยเป็นไฟบน นะครับ ไฟบนก็ใช้เป็นไม้แท้ ครับในส่วนนี้เราก็คือติดสติกเกอร์ให้เหมือนญี่ปุ่นให้ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มาดูที่ไฟเลี้ยวเป็นใส นะครับทับทิมนะฮะงาน CNC นะครับแต่งอย่างเดียวนะครับชุดแฮนด์เป็นแฮนด์หนีบย่น จัดทรงมุมจิกนะครับดูที่มุมได้นะฮะก็จะเป็นมุมจิก สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เซ็ตทรง ลูกบิดตุ๊กตานะครับก็เป็นงาน CNC นะฮะ ส่วนพวกปั๊มเบรกต่างก็งานตลาดทั่วไปนะครับแท้เทียมปะปนกันไปนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเบิกแท้จริงๆก็ไม่ไหวครับราคาสูงมาก ลูกค้าก็ตามงบตามแบบเลย ครับมาลุ้นทรงฝั่งนี้กันนะครับชุดกุญแจเบิกใหม่ทุกจุดชุดตั้งคอ นะครับกันสะบัด กันสะบัดเราก็มีจำหน่ายนะครับก็คือจับโครงชาลีครับไม่เจาะโครงนะครับก็ติดสติ๊กเกอร์คำเตือนตรงนี้ด้วย นะครับสติ๊กเกอร์เราติดให้ทุกจุดนะครับเหมือน ที่ญี่ปุ่นเขาทำนะครับส่วนบังลม ติดแล้วก็มาดูที่ข้างล่างครับเราก็มีการใส่ oil cooler ระบายอากาศนะครับในส่วนของเครื่อง 150 cc เนี่ยชุดหน้าคร่าวๆ อันนี้นะครับ ใส่ oil cooler ด้วยนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ขยับในส่วนของตัวเครื่องครับเป็นเครื่องยนต์ไลฟาน 150 cc นะครับ ตัวเครื่องจะดูสวยเลยนะครับก็เบิกใหม่แกะกล่องเลย นะครับฝาฝั่งนี้ฝั่งคลัตช์ก็จะเหมือน เครื่องของตะเคคาวะนะครับฝาคลัตช์ก็จะคล้ายๆกัน จะดูดีมีมิติหน่อยนะครับ มาดูคาบูครับปาก28เขี่ยเหลี่ยมไปเลยคอรีดก็เป็นงานสร้างเหมือนกันนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันยกขึ้นมาโชว์ ลอยเลยนะครับ ในส่วนยกโชว์อย่างนี้ นะครับน้ำมันวิ่งไหลเต็มสายได้ไงเรามีสูตรนะครับเนาะ นะฮะ ถ้าปกติแล้วจะไม่ค่อยวิ่งเต็ม นะครับนี่ฮะ ปั๊มกระทุ้ง นะครับเป็นคลัตช์น้ำมันปั๊มกระทุ้ง ที่เห็นสองข้างนั้นก็คือฝั่งซ้ายเป็น มือคลัตช์นะครับฝั่งขวาเป็นเบรกหน้า ส่วนเบรกเท้าก็เป็นตัวนี้เลยครับเป็นเบรกขาครับเป็นเกียร์โยงงานสร้างนะครับของชาลีเลยนะครับตามสเปคถ้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับเราทำตามสั่ง ไล่มาดูส่วนของ ปีกองครับเป็น CNC ลายรังผึ้งนะฮะอะไรแต่งค่อนข้างเยอะคันนี้ครับแต่งได้อีกเยอะนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปเอง ส่วนท่อก็เป็นงานตี นะครับท่อนูนตีตามแบบเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่เบาะเลยแล้วกัน ท้องเรือยาวนะครับปาดตัดขอบตรงนี้ด้วย นะครับเพราะว่ารถย่น ถ้าไม่ตัดก็จะลงมานี่มันดูไม่สวย ก่อนอื่นครับคันนี้ก็คือย่น body นะครับ 1.5 นิ้ว ย่นโครงนะครับ 1.5 นิ้ว แล้วก็สเต็ปจะได้เห็นนะครับนี่เห็นทรงไปเลย นะครับหน้าตัด 17.5 หลัง 250 ครับลูกค้าอยากได้หลังสูงนิดนึง ปกติจะใส่หลัง 230 245 จะสวย นะครับ ใต้ถังครับ ฝาน้ำมันฝาจีบนะครับใช้งานได้จริง นะฮะติ๊กเกอร์ติด ปิดแบตเรียบร้อย รถจัดทรงใหม่ประกอบใหม่หมดเลยนะครับเนาะชุบเก็บงานให้ทุกจุด นะฮะ ส่วนรายละเอียดลึกๆก็ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาคุยได้นะครับถ้าพิมพ์คุยไม่สะดวก ครับชุดล้อหลังเลยดีกว่าครับทีนี้ล้อหลังเป็นล้อดิสนะครับ แปลงดิสหน้าหลังเลยนะครับนี่โช้คหลังเป็นแท่ง CNC นะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวเบิกใหม่ทุกจุดนะครับ กันตกแท้ แป้นไฟเลี้ยวแท้แป้นไฟท้ายแท้นะฮะ บางคนหลังแท้ แท้เชิงคือว่าไม่ใช่แท้เบิกใหม่ครับแท้เดิมบิ้วใหม่ครับก็คือพยายามหาสภาพที่ดีที่สุด เท่าที่หาได้นะครับเอามาบิ้วใหม่ให้นะครับเนาะมันจะได้ทรงที่สวย นะโค้งเข้ากับล้อนะครับ อาร์มทางสเปคล้อ 6.1 ครับอ๋อก่อนอื่นก็คือล้อหลังเรารัดไปที่กระทะ 6.1 นะครับเนาะ ก็รัดยางมิชลินนะฮะ เดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆเลยฝั่งนี้ ฝั่งเครื่องนะฮะ ชุบเก็บงานให้ทุกจุดนะครับแล้วก็ใส่บังโซ่ให้ ดูเต็มดีนะครับเนาะบังโซ่ก็มีขายนะครับก็ แน่นอนครับงานจัดทรงไม่มีตรงรุ่นครับไม่มีซื้อมาแล้วใส่ได้ทุกอย่างคือแปลงหมด ครับแปลงเซ็ตทรงใหม่หมด เตะคร่าวๆนะครับเนาะ ก็ถ้าท่านไหนได้เห็นคันสีเหลืองของทางร้านก็คันนี้ก็ใกล้เคียงครับถอดแบบ นะครับเนาะ คันนี้จัดส่งไปที่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะนนทบุรีนะครับลูกค้า จะเข้ามารับเองนะครับเนาะก็ถ่ายคลิปรีวิวเก็บไว้ ถ้าท่านไหนสนใจทรงคันนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ วางได้หมดครับเครื่องเวฟ100 110 150นะครับ วางได้เข้าบล็อก สวยๆครับคันนี้สวยสีชมพูหวานแหววเลย จะโหดจะดุก็ไม่โหดนะครับ แต่เครื่องบอกว่าเลยเครื่องนี้ใช้ได้เลยครับเสียงหนักแน่นแรง นะฮะ150 cc โอเคครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้ก็คร่าวๆนะครับเนาะ เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ